คันนี้เป็นคูโบต้า L5018 คันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ
5018
L5018 รถปี 60 คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม คันนี้ราคาจาก 420,000 เอาไป 390,000 พอ
390,000
เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยส่งฟรี300 โล ด้านหน้าผ่านหลังครับ L5018 ครับเล่มทะเบียนพร้อมตัวนี้
อันนี้ช่วงล่างทำสีให้ใหม่นะพี่
ตัวนี้เขาสาดสีมาแล้วแต่ว่าสีเดิมข้างบน
ช่วงบนสีเดิม
เครื่องสีเดิม
ทำแค่ ใบมีดเนาะ
ใช่ครับ
พวกนี้ก็สีเดิมนะ L5018 390,000
390,000 บาทครับ ส่งฟรี รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิม ขั้วแบตรวม
แฉะตึมเลย ยางน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ด้วย เสียงลั่นมาก
ถัดมาคันนี้ ทางด้านนี้คันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า L3608 SP ตัวนี้เป็นตัว special นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง ตัวนี้จาก 260,000 เอาไป 240,000 ส่งฟรี300
240,000
โล
ดันหน้าผ่านหลัง
ครับ
อันนี้ก็เก็บเสียนะพี่
เก็บสีใหม่ครับ อันนี้ยางใหม่4 เส้นด้วย
เก็บ
240,000 บาท
สีใหม่ทั้งคันแล้วก็เช็ครั่วซึม
เล่มทะเบียนพร้อมรถปี 58
ยางใหม่4 เส้น ยางใหม่4เส้น
ยางใหม่4 เส้นครับ
หลังคาก็ใหม่นะ
หลังคาใหม่ด้วย
เป็นตัว SP เนาะ
ตัวนี้เป็นตัว special ครับ SP
คันนี้ก็สวยครับ คล่องเลยนะใช่ครับ L3608 SP
อันนี้ก็ ยังอยู่นะครับรถเกี่ยว 80,000
80,000 DC 60
DC 60 80,000 80,000 รถไถแชมป์
80,000 80,000มี2คันครับ60มี2คันนะครับคันละ
ยังอยู่ ครับ
80,000 แล้วก็
ทางนี้ก็รถไถแชมป์
รถไถแชมป์
รถไถแชมป์คันนี้ก็ เอาไป 40,000ครับ
40,000
รถบดยังอยู่รถบด 70,000
รถบด 70,000
ครับ นากาโน่45แรง 80,000 ยังอยู่
คันนี้ 80,000
ครับตามสภาพ เครื่องไม่ติด
นากาโน่ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็ 25,000 ครับแชมป์454ยังอยู่ตัวนี้
25,000
140,000
140,000
ครับได้หน้าหลัง มาดูรถคูโบต้าแมคโครรถขุด คันนี้คูโบต้า KX 91-3 S2 ตัวนี้เป็นตัว 4 เสา ตัวนี้จะมีรุ่นที่จะมีลายแยกนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม รถพร้อมใช้งาน คันนี้เอาไป 300,000 บาท
300,000 บาท
ส่งฟรี300 โลครับ นิ่มๆเลยไฟฟ้าครบครับตัวนี้ บูมอาร์มสวยๆเลย โซ่สวยครับช่วงล่างสวย ทำงานได้ทั้งวันครับไม่โหลดไม่ร้อน ราคานี้ส่งฟรี300 โล โอเค ก็ PC 128ยังอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็250,000เอาไปเลย ครับ
250,000คันสีม่วงนี่เนาะ
ใช่ครับคันสีม่วงครับ
PC 128แล้วก็คุณปูล่ะครับ
คุณปู เอา50,000ไป
50,000
ขับได้ปกติ
6 ล้อคุณปู
ครับ10 ล้อเทรลเลอร์ อยู่ดียังอยู่
นิสสันดีเซล
250,000
250,000
ครับ
สองเพลาเนาะ
สองเพาครับ
อันนี้6 ล้อฮีโน่
ครับ
ยาง9เท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้160,000ครับ
160,000
เล่มทะเบียนพร้อม เอาไปเลย
เครื่องใหญ่อยู่นะ
เครื่องใหญ่ครับ
EH 700
อ่าฮะ
160,000
160,000 บาท ดำคันนี้ก็เอาไป100,000เล่มพร้อม
100,000
ตามสภาพ
NPR 115
115ตัวแท้ด้วยนะเอฟหลัง
ดำ 100,000ครับ
เชฟดำ180,000
เชฟดำ180,000เป็นรถกระบะ
ตัวแรงประจำร้านครับ
180,000
พวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่ยังไม่ได้ใส่
แล้วก็รถเกี่ยวล่ะพี่
รถเกี่ยวก็คันนี้250,000ครับ
DC 95 250,000
ตามสภาพ250,000 70คันนี้บิวพร้อมใช้แท็กใหม่ คันนี้350,000
คันนี้350,000 อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ครับ 70
DC 70
ครับ70อุ้ม
บิวเสร็จแล้วเนาะ
รอเปลี่ยน รอเปลี่ยนแท็ก
อ๋อเราเปลี่ยน
แล้วก็ใส่พวกฝาโครงฝาครอบ
แท็กยาง
เก็บรายละเอียด ตอนนี้ก็คือเก็บรายละเอียดตู้ปากคอ ชุดบนเรียบร้อย
350,000เนาะ
ครับผม
แล้วก็อีกคันหนึ่ง
จากนั้นก็300,000
DC 95 300,000
DC 95ครับ
คันนี้พร้อมใช้หรือยังครับ
ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ปกติครับ
ใช้กันปกติ
300,000 บาท DC 95เล่มทะเบียนพร้อมตัวนี้เป็นตัว
300,000
Standard Insight ครับเป็น95พัด
ประมาณนี้
ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่สาขา3ครับ
ครับผม
ไปวัยรุ่น